สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง รุ้ง-ปนัสยาปลุกสู้กับความกลัว ลั่นเรามาไกลเกินกลับไปนับหนึ่ง วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวปนัสยา สิทธิจิรวัฒนกุลหรือรุ้ง แกนนำกลุ่มราษฎร โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า ว่าไปนะ เรามาได้ไกลกันมาก ไกลขนาดที่เราก็คงไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้ และที่มาได้ขนาดนี้เพราะพวกเราทุกคนสู้ สู้ด้วยหลักการและสิทธิว่าการชุมนุมต้องเกิดขึ้นได้ การแสดงความคิดเห็นต้องเกิดขึ้นได้ การเมืองต้องเป็นเรื่องของทุกคน ไม่ใช่แค่กลุ่มอำนาจ ทุกคนต้องมีอำนาจในการกำหนดอนาคตของตน และสร้างสรรค์สังคม ที่พวกเราทุกคน ที่หมายถึงทุกคนทุกกลุ่มต้องการ การต่อสู้ไม่ได้มีเพียงทางเดียวเนาะ สู้ในสภา สู้บนท้องถนน สู้ในระบบ สู้ในศาล สู้ในคุก สู้จากต่างประเทศ เราต้องสู้ในทุกทางร่วมกัน เพื่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงได้ เราขาดการสู้ในทางใดไม่ได้ ต้องทำไปพร้อมๆกัน ทุกวิธีการที่ต่อสู้ มันสัมพันธ์กันเสมอ แน่นอนว่า บรรยากาศของความกลัวเกิดขึ้นได้ความกังวลเนื่องจากต้องการชนะและสร้างความสำเร็จให้ได้สักที แต่ลองจินตนาการดูว่า ถ้าที่ผ่านมาพวกเราไม่ต่อสู้กัน ตอนนี้จะเป็นยังไง เราคงไม่ได้เห็นความหวังขนาดนี้ใช่ไหม อืม การสู้กับความกลัว ต้องใช้ความกล้าเข้าสู้ไม่มีทางอื่นเลย เรามาไกลเกินกลับไปนับหนึ่งแล้วจริงๆนะ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ